บรรยากาศ คลิปบรรยากาศนะคะพวกเรา มันว่างอ่ะ หาคลิปลงดีกว่า เป็นไงบ้าง
ง่วงนอนมากเลยค่ะ <chuckles>
ง่วงนอน
มันตื่นตั้งแต่ตี 4เลยค่ะ
ทางนั้นหลับไป หลับไปเอื้อย
ไม่ไหวแล้ว
บ่ไหวแล้ว <laughs> สิหลับแล้วนางเอกข้อย
ฉันตากแดดก่อน
<laughs> เราตื่นเช้ากันมากนะคะทุกคนเพื่อที่จะแบบ มางานนี้เป็นงานแถลงข่าวนะคะ ตอนนี้ทุกคนก็กำลังนั่งรอพิธีเปิดนะคะ ก็จะมีการแถลงข่าว แล้วมีการโชว์นะคะของทีม ว่าสิเป็นทางมหาวิทยาลัยนะคะ กับทางทีมงานศิลปินภูไทนะคะ โอ๊ย นางเอกทอฝันเราหน้ายากแล้วพี่น้อง หน้ายากแล้ว อดเอาเด้อ นี่นะคะน้องๆมาดูบรรยากาศมาฝั่งพี่พระเอกบ้างนะคะ แต่ละคนป๊าด เพิ่นคือสิเฮ็ดธุรกิจเพิ่นได้เนาะ เพิ่นว่ากันเคร่งขรึมเพิ่นก็สิเคลียร์เรื่องธุรกิจเพิ่น ผู้ลางคน
ตื่นแต่เช้าเด้อข้อย
ได้ข่าวว่าพระเอกปอนโดนแกล้งเหรอคะ
อันไหน อันนี้เมื่อเช้าเหรอ
ใช่ ก็เห็นใส่หัวมอญตั้งแต่เช้าเลย
กะว่าจะเป็นหมอลำพร้อมใช้สรุปแล้วขึ้นรถเก๋งหัวชนไม่นั่งคุมรู้ผิดแล้ว ก็เลยได้เอาออก มัน70 กิโล มันหมายถึงว่าที่ว่านึกว่าเดินทางมาจะประมาณ20หรือ30 กิโลจริงๆมัน70 กิโล
เอ่อ
ก็เลยต้องเอาออกก็เลยไม่ได้กลายเป็นหมอลำพร้อมใช้ พี่ยงไม่รู้
ไม่มีคนสารภาพบนรถว่าจะใส่หัวมอญบอกเธอว่าจะใส่หัวมอญไปเลย แล้วเธอก็ใส่หัวมอญมาจริงๆตอนเช้า
พี่พี่พี่ตังแกล้ง
แหม <chuckles> ก็เขาสารภาพกับฉันบนรถบอกว่า
ใส่ของมันไปเลย เอาคืนไงเมื่อวานนี้เอาบอกแกว่าเขาไม่ติดขนตากันเขานัดกัน
เออ
เพื่อว่าจะติดคนเดียวเพราะคุณไม่ต้องติด
อ๋อแต่สุดท้ายแล้วเขาติดหมด
เขารู้ทัน
<chuckles> เขารู้ทัน แต่ตัวเองไม่รู้ทัน
ใช่ แรงมาก
เอ อแต่ลิโตนก็ว่าอยู่เอ้า คือให้ย่างเข้าห้องเอ้านั่งพี่โจอี้นั่งใส่หัวมอนอยู่ผู้เดียวนั่งขมออยู่จนว่า เดี๋ยวแต่เราอะเราก็ว่าเราหัวเราติดแล้วเดะอันนี้ยังสิบ่ติดกว่าเราบ่เลยคิดในใจแล้ว
<laughs>
แล้วตัวเองขับรถด้วยแบบคือ
เขาเรียกเป็นหมอลำพร้อมใส่ไหมล่ะ หมอลำพร้อมใส่หน่อย
เออ แต่
อันนี้นาดีปะ
บ่ยื้อบ่ยื้อได้อยู่มันอยู่ในห้องแอร์อยู่
โอเค
เออ อันนี้ผู้นี้อ้ายใหญ่เลาก็มาช้ากว่าหมู่เดะ
ค่าทาน้องๆอยู่
นี่นะคะภาพบรรยากาศ แล้วเบรกตังก็หลับไปรอบนึง วันนี้เรามาก็มีทีมแดนซ์10คนเนาะที่มาแต่งตัวเป็นเซตแดนเซอร์ใส่ชุดเนาะแล้วก็มีแต่งตัวเป็นทีมสุดเพชรนะคะ10คนวันนี้เรามา20ชาย10หญิง10นะคะมาเป็นหมู่อีพอวี
ครับ อันนี้จ้อหน้าข่อยมาก่อน
แมน
เหงื่อบ่
บ่ยื้อแต่หาอยู่
อืมตื่นเช้าโพด
ตื่นจักโมงมื้อเช้า
ตีสี่
ตีสี่
ตีสี่เห็นหน้าพี่กระแตนหอบตะกร้าอาบน้ำอยู่ ตื่นมาตีสี่เห็นแต่พี่กระแตต่อหอบตะกร้าอาบน้ำอยู่
เขาบอกว่า ก็บอกอะเราเป็นตาย้านอะ จนตื่นมาตีสี่เกือบตี 4:40อะเข้าห้องน้ำย่างไปยังเป็นตาย้านแรง มันมืดเนาะ
อืม
แล้วมันบ่มีไผตื่นแหมอยู่บ้านเราแหมพี่โจอี้
เขานอนไว
แล้วมันแบบเงียบแล้วแบบ แฮ่งไปฟังเรื่องเล่าเนาะก็อาบน้ำไปหลอนไปอาบน้ำไปหลอนไปแล้ว
ต่อไปจะไปรันเพลงช่วงบ่าย
จริงจัง
ดูก่อน
คันลั่นไหวก็คือสุดยอดนะแต่ขึ้นรถ
มีอะไรกินนะฉัน
<chuckles> เนี่ย
โอ้นี่ไงเป็น
มัน
มันกินได้เลยเหรอ ขนมโดนัทกินได้เลยหิวข้าว
<chuckles>
นี่นะครับ
เป็นของ
โดนัทจุ่ม มายองเนสเหรอนมแหละ
มายองเนสหรือเปล่า
นมนม
มามัน
นมเพราะมันเป็นขนมหวานไง
นมเหรอ เฮ้ยแต่มันเป็นไอ้นี่ก็ได้นะมันจะเป็น feel แบบมายองเนสเข้มๆจักหน่อยแหม
อืม
มันอาจจะเป็น feel นี้ก็ได้
ตัดคลิปดูยาย
ใช่ไหม โอ้นี่
เอาค่ะ
ค้างเน็ตค้างเน็ตค้าง
อุ๊ยใครทักมา
ดีค่ะ <chuckles> ถ่ายคลิปอยู่ค่ะ <chuckles>
อันไปถ่ายรูปนำแหน่ backdrop เบิดนี่ล่ะนี่
ใช่ใส่
เบิดเลยบ่ค่ะ
backdrop
ไป
สะพานว่างนะ มาเบิดนี่ล่ะ
ลูกแม่ ตัง ไปถ่ายรูป เพิ่นขอไปถ่ายรูปนำ เพิ่นขอให้ไปถ่ายรูปนำเพิ่น backdrop ข้างหน้า
สิล่มแล้วตอนนี้
ไป
บ่เคยเป็นจั่งซี้จักเที่ยนี่เทื่อแรกที่สิหมอลำมา
มันวินเอาบ่ได้กินข้าว โม
ไปนั่งท่าอยู่พู้นบ่ได้เถียงกันต้องให้มานั่งนี่
โมไปถ่ายรูป แล้วอัน ขอไปอันนี้อุ๊ยอันไอ้ฝันคือถิ่มโทรศัพท์ไว้จั่งซี้ลูก เธอไม่ไปใช่ไหม เอื้อยไปบ่
บ่
นะคะ ก็ไปถ่ายรูปกันนะคะ เพิ่นอยากนอนเพิ่นลุกบ่ไหว